ดูดูบวกสิบสองนะจ๊ะ
ไหนอะตีแนวไหนวะน่ะ ฮะ ตีพี่ตีแนวไหน
สิบยาว
ไม่เห็นพี่เลย
แต่ไม่ได้ตีอีโวเอา เอ็น เอ็กซ์ มาตี
ผมใช้สูตรเข้าลงรถแล้วผมก็กระโดดใส่ เฮ้ย ชื่อเด้ง เฮ้ย
เด้งว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เอ็น เอ็กซ์ ติด
เอา
โอ
เอาแล้วเขาเขาบอกผมว่าเขาไปอยู่แนวไหนอะสิบเก้า
้ สามหกสามหก
โอ้โหสามหก
ไอ้เหี้ย เอ็น เอ็กซ์ติดโอติด
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เข้าลงรถปะเนี่ย
เข้าลงรถ
เออ เข้าลงรถ ผมบอกแล้วใช้สูตรเข้าเข้าลงรถ
ตีทิ้ง
เฮ้ย ต่อเลยต่อเลยพี่เปาพี่เปาต่อเลย ถ้าว่าเอ้ยตัวนี้พี่พี่ได้แคปเอาไว้ปะ
ไอ้เหี้ย
เอฟ วัน ไม่ได้แข่งเอาไว้งั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้แคปไว้
ได้แคปได้แคปเอาไว้ไหม
ไม่ได้แคปไม่ได้แคป
มันบวกสิบเอ็ดอยู่แล้ว
ถ้าไม่ได้แคปมันก็จอดเลย
และ อีโว และ เอ็น เอ็กซ์ พี ก็บวกสิบเอ็ดอยู่แล้ว
ไอ้จานะ อะไรวะ
อีโวเถือกไม่ติดไอสัตว์เอ้ย
อะไรกูขอแคปฉากมหามหาปลัยหน่อยดิ ไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห อยากกดเลยว่ะ
ไอ้พี่
ไอ้สัตว์เอ้ย กูทำไมกูไม่เข้าลงรถอีกรอบมึงวะ
ทำไมวะ อีโวติดผมได้แล้วไอ้เหี้ยล้อสิบสองไอสัตว์
แต่ต่อแม่ง เป็นอะไรที่เกินปุยมุ้ยสัตว์ไอ้ตีเล่น
กูว่าแล้วชื่อเด้งผมบอกแล้วชื่อ